สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
สุขสันต์วันหยุดนะคะ เหลืออีก2วันจะต้องกลับมาทำงานแล้วค่ะ
ค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะดิฉันไปที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่1มาค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมจัดงานมหกรรมสินค้าค่าครองชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ที่นั่นมีสินค้าอะไรนำมาจำหน่ายบ้างคะปีนี้ค่ะ
โอ้เยอะเลยค่ะ มีสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันนะคะ ลดราคาแบบสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีสินค้าแบรนด์ดังจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Unilever CP หรือแม้กระทั่ง สหพัฒน์ด้วยค่ะ
ก็เป็นราคาพิเศษด้วยใช่ไหมคะ เอาใจเศรษฐกิจของประชาชนในยุคนี้
ใช่ค่ะ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่ต้องการจะช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน จะมีงานทั้ง 3 วันนะคะ คือ 3 ถึงวันที่ 5 สิงหาคมนี้ มีสินค้าจากโรงงานราคาหน้าโรงงานแท้ๆมาเลยค่ะ
ฝั่งนี้ขาวธรรมดาครับ 3 กิโล54 บาทครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะรอให้รัฐบาลช่วยนะคะ พวกเราต้องช่วยเหลือตัวเอง เห็นไหมคะ วันนี้ดิฉันนั่งอยู่ที่เรือนทองกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ
มีเรื่องของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแบบกลางเมืองเชียงใหม่มาเล่าสู่กันฟังด้วยค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการเยอรมันโฮฟบอยเฮาส์ที่ทุกคนรู้จักที่ไนท์พลาซ่าค่ะ คุณอมพรแซ่พัวเพโทสกี้ แต่เธอนะคะไม่ได้ขายสินค้าหรือขายอาหารอย่างเดียว เธอกลับไปทำสวนเกษตรแบบพอเพียงด้วยค่ะ ที่สวนมีโชคที่สันทรายนะคะ แล้ววันนี้ได้ผลผลิตมาเยอะแยะมากเลย มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งเงาะนะคะ มีมะเฟือง มะนาว ลำไย แล้วก็มีอะไรนะคะ เหลืองๆ
จำได้ว่ามีเสาวรสด้วย แต่จริงๆแล้วที่สวนนี้น่ะมีมะพร้าวส้มโอด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราค่อยๆทยอยกินกันมาเรื่อยๆค่ะ ต้องบอกว่าสวนนี้นะคะ เติบโตมาจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในครอบครัวค่ะ เพราะว่าอยากจะได้ทานผลผลิตที่ไม่มีสารพิษนะคะ ทุกอย่างปลอดสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดหรือว่าผลไม้แทบทุกชนิดนะคะ ทุกอย่างปลอดสารพิษจริงๆ เพราะฉะนั้นชิมแล้วอร่อย โดยเฉพาะเงาะกรอบมาก
ค่ะ ก็ใช้จ่ายกันอย่างประหยัดนะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็จะไม่ลำบากค่ะ
ค่ะ เมาส์ข่าวของเรานะคะ จันทร์ถึงศุกร์ติดตามได้ที่
www.hedlomnews.com ค่ะ
วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราทำงานเสร็จตอนเย็นแล้วค่ะวันนี้เรามารับ
อันนี้ผลไม้สดจากไร่นะคะ ธรรมชาติเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยานะคะ ทานแล้วไม่มีมะเร็งนะคะ